ก็สวัสดีครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K Channel นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหลอนนะครับ ก็ สถานที่ที่จะไปก็คือนะป่าช้า ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับผม นะก็บอกว่าผมไปหา กบหาเขียดแถวป่าช้าบ้างในป่าช้าบ้าง ก็มีมีหลายท่านที่ว่าเออ ก็ไม่เชื่อนะครับผมว่าเออผมเข้าไปป่าช้าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้นี่ก็ จะพาไปนอนในป่าช้าเลย นะก็เดี๋ยวไปนอนข้างหลุมศพเลยนะ นะหลุมศพที่เขาฉาบปูนไว้เลย นะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน นะ ไป นี่ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน ไป พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วลุยเลยไป หญ้าค่อนข้างที่จะรกนะ โอ้ โอ้ยค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะครับทุกคน ก็คือด้านในนี่ก็คือว่านะจะเป็นหลุมฝังศพทั้งนั้นเลย นะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันทุกคน บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเป็นหลุมแรกนะเนี่ย นะ โอ้ยเดี๋ยว ไปทางไหนดี อ้อมมานี้ โอ้โห อึ๊บอ่ะ อือหือ เสียงอะไร เอาอีกแล้วทุกคน มันเหมือน คนเดินเหยียบ กิ่งหญ้าเศษหญ้า โอ้ค่อนข้างร้อนนะครับผม โอ้ไปทางไหนได้เนี่ย โอ้ ทางนี้ก็ตันเดี๋ยวนะ หาทางลงไปก่อน อึ๊บโอ้ย ไปทางไหน อึ๊บ โอ้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นหลุมที่สองนะครับเนี่ย หญ้ารกหมดแล้วครับทุกคน เห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวไปต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็น ฝาปูนนะครับผมปิดไว้ เนี่ย เดี๋ยวไปต่อเลย โอ้ค่อนข้างที่จะหลอนกันนะเนี่ยเพราะว่าหญ้ามันเยอะมากเลย รกด้วย อืม อืม โอ้โห เพียบเลยคราวนี้ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะว่างนะเนี่ย เห็นไหม นะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะไฟอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับ ข้างในก็มีน้ำนะ นี่อีกบล็อกหนึ่ง ต่อกันเลย เป็นบล็อกค่อนข้างใหญ่นะครับผม แต่บล็อกนี้ไม่มีไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยนะ แต่บล็อกนี้มีน้ำ เพียบเลย นู่นนี่ครับผมข้างในนู่นอีก เห็นไหม โอ้เยอะเลยครับ นู่นอีกบล็อกหนึ่ง นู่นข้างในนู่นมีอีกนะครับหลายบล็อกเลยเรียงกันเป็นแถวเลย อึ๊บ นี่ครับ สองบล็อก ก็เดี๋ยวเราเนี่ยนอนบล็อกนี้แหละ นะเนี่ยบล็อกนี้เลย ก็ตรงนี้ก็เข้ามาเจอ นะ บล็อกนี้นะบล็อกใหญ่มากเลยครับผม นะ โอ้ ตรงนี้มีสองบล็อกนะโอ้ข้างในนู้นอีก นะมีสามบล็อก บล็อกบล็อกข้างหน้านี้ไม่มีน้ำ ส่วนบล็อกนี้มีน้ำนะ โอ้ยเสียงอะไรรู้สึกหลอนทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้ฝั่งนู้นก็มีอีกนะ เห็นไหม ดู เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆนะ ก็คือสองบล็อกนี้ว่างนะครับผม โอ้บล็อกนี้ก็ว่างนะ ดู บล็อกข้างหน้านี้ก็ว่าง แต่ถ้าเกิดบล็อกข้างในด้านในนู้นก็คือว่า นะอาจจะเต็มหมดแล้วนะครับผม น่าน่าจะว่างประมาณสี่สี่บล็อกที่เห็นเนี่ยครับห้าบล็อก โอ้ยุงเยอะมากเลยทุกคน โอ้ยแล้วมันจะนอนได้ไหมเนี่ย อึ๊บโอ้ย เออ อืม ตอนนี้ผมก็เข้ามาด้านในแล้วนะ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามา ด้านในนะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างหลอนพอสมควรนะ แต่ว่ายุงเยอะมากเลยทุกคนอุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรข้างนอกเมื่อกี้นี่ อันนี้บล็อกข้างหลังนะ เดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อนนะเมื่อกี้ไม่รู้เสียงอะไร ไม่ทราบว่าเสียงอะไรนะทุกคน เนี่ยดังมาจากแถวๆนี้แหละ ไม่รู้ว่าดังมาจากในบล็อกหรือว่าดัง ด้านนอกนะ โอ้ยยุงเยอะมาก โอ้โห ยุงเยอะทำไงดีเนี่ย โอ้ย โอ้ไม่ไหวนะทุกคนนะยุงเยอะนะเดี๋ยวถ้าผมเดินออกก่อน โอ้โหยุงเยอะโอ้โหผมทำหนังสติ๊กหล่นนะครับทุกคน ไม่รู้หล่นตรงไหนนะครับผมเนี่ยอยู่ในป่าช้านี่แหละ โอ้โหจะต้องเดินกลับเข้ามาอีกโอ้ย หาเจอหรือเปล่าเนาะคนนี้ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยยุงเยอะ ไม่รู้หล่นตรงไหน อือหือ เอ๊ะหล่นตรงไหนวะเนี่ย ว้า หาไม่เห็นเลย ข้างในนี้ก็ไม่มีนะครับ อ่ะไปหล่นตรงไหน โอ้โหยุงเยอะมากเลยทุกคน เอ๊ะ มันหายไปได้ยังไงวะเนี่ย ที่ผมก็ไม่ได้เดิน ออกนอกเส้นทางมากเท่าไหร่นะก็เดินอยู่บริเวณแถวๆนี้ นะแถวข้างหลุมศพเนี่ย เอ๊ะ มันก็น่าจะเห็นนะ อืม โอ้ยยุงกัด เอาอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดินหาอีกรอบนึงนะทุกคนถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาใหม่ ยุงก็เยอะ อืมมันหล่นตรงไหนวะเนี่ย เอ๊ะ ผมก็เดินมาตามเส้นทางมันก็น่าจะเจอนะ หรือว่ามีอะไรบังตาหรือเปล่าวะ อย่าแกล้งกันนะครับนะ ผมมาขอสำรวจหน่อยนึง นะตอนนี้ทำหนังสติ๊กหาย เอา เอางานเข้าแล้วหล่นตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ขอข้ามหลุมศพหน่อยนะอึ๊บ โอ้ย อุ้ยตกใจหมด เฮ้ย หล่นตรงไหนวะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคนนะ เมื่อกี้ผมว่าผมเดินมาทางนี้นะแต่ทำไม มันไม่มีรอยหญ้าแหวก หรือยังไง เดี๋ยวนะ นี่ ยังไงวะเนี่ย โอ้ทางไหนเนาะ หาไม่เจอ เออหล่นตรงไหนวะ โอ้ยยุงเยอะมากเลยทุกคน ร้อนก็ร้อนนะ โอ้ทางไหนล่ะคราวนี้ ไม่มี โอ้โหแปลกใจนะ ผมก็เดินตามเส้นทางเนี่ยครับผมถ้ามันหล่นมันก็ต้องหล่นตามเส้นทาง เนี่ยทำไมหาไม่เจอ โอ้ตายละ โอ้เจอแล้วครับทุกคน นี่ อยู่นี่เอง เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย โอ้ นะ อยู่ตรง อยู่ตรงทางทางลงป่าช้าด้านข้างนะครับผม โอ้ย โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ คงจะกลับนะทุกคน นะนอนไม่ไหวครับยุงเยอะ ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เจอหนังสติ๊กแล้วนะครับผม แหมนึกว่าจะหาไม่เจอแล้วครับ จริงๆ ตอนแรกนึกว่าผีบางตานะที่ไหนได้ไม่ใช่ผีบางตานะครับผมนะเป็นพวกหญ้าบางตา <laughs> โอ้ก็บรรยากาศค่อนข้างร้อนทุกคนคือจริงๆผมตั้งใจที่ว่าจะมา มานอนนะครับผม แต่ก็ไม่รู้จะนอนได้นานขนาดไหนนะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์หลอนเยอะๆนะแต่ตอนนี้ก็คงไม่ได้นอนแล้วครับผม นะ ก็มี นะ ก็มีอย่างหนึ่งน่ากลัวกว่าผีนะครับผม ก็คือยุงเนี่ยแหละครับ โอ้โห น่าจะเป็นพันเป็นหมื่นตัวเลยทุกคน นะเกาะผมนี่เต็มตัวไปหมดเลย นะ โอ้ยเนี่ย ก็ คงไม่ได้นอนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวอาจจะลองไปดูที่อื่นอีกทีนึงก็ ยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับผมวันนี้ ยังไงก็ฝากช่อง K Channel ไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ท้องฟ้ามืดอีกแล้วฝนก็ใกล้จะตก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคน